คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ภายในบ้านของพี่ชมพูและก็พี่บุ๋มแล้วนะคะ โดยมีพี่ป้อมอยู่ด้วย สวัสดีค่ะ
สวัสดี
โอ้โห
สวัสดี สวัสดีครับ
อันนี้เป็นแบบชุด combo set เลยนะคะ เพราะโดยปกติแล้วเนี่ยเราจะเจอแค่พี่ชมพู
ใช่ค่ะ
นี่ครับ
แล้วก็พี่ป้อมนะคะสองหนุ่ม
ครับ อันนี้เขาเรียกว่าปกติ อันนี้มีโปรโมชั่นนะ
โปรโมชั่นวันนี้เปิดตัวภรรยา
ใช่อุ้ย
นานๆจะออกตัวที คือเพราะว่าพี่ภูห่วงมาก
ไม่ใช่ค่ะ
พี่ป้อมอ่ะก็พอจะรู้แหละว่าพี่ชมพูเขาห่วงพี่บุ๋มมากเลย และเป็นห่วงด้วยใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับห่วงมาก
อืม
แต่อันนี้เรื่องจริงเป็นห่วง
ค่ะ
เมื่อก่อนเราไม่เคยคิดนะ
อ่า
พออายุเยอะขึ้นเรื่อยๆเรารู้เลยว่าเฮ้ยความชราปัญหาสุขภาพมันเริ่มมาถามเรามากขึ้นมากขึ้น
คือบางครั้งเนี่ยคนใกล้ตัวพอเห็นอะไรแบบ แล้วเรารู้สึกว่าเราอดไม่ได้เราเป็นห่วง
ใช่
เราก็เลยต้องรีบต้องบอกเขา
ใช่ครับ
ถึงแม้จะไม่ใช่ภรรยาแต่เป็นเพื่อนก็ต้องบอก
ไตรกลีเซอไรด์ไขมันเบาหวานครบ
พี่ขออนุญาตค่ะ
หมด ฮะ
ไตรกลีเซอไรด์ค่ะไตรกลีเซอไรด์เหมือน
ทุกอย่างล้น
ทุกอย่างล้น
กันค่ะเค้กเอย
อ่า
ข้าวอะไรนะแป้งเอยน้ำตาลเอย
พวกของมันของทอด
ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณหมอพูดมาค่ะ
ชอบทั้งนั้นเลย
ชอบทั้งนั้นเลยหมดเล้ย
โอ
พยายามจะบอกเฮ้ยกินเถอะเขาก็บอกไม่เห็นเป็นไรเลยอ่ะ
อืม อืม
เดี๋ยวเรากินของเราก่อนความงามเพราะพี่เป็นคนกินวิตามินหลากหลายอยู่แล้วเป็นกำอะไร
กินก็ได้ เขากินนะกิน นู่นกินนี่
อ๋อค่ะ
เงี้ยนะพี่แบบรู้สึกอุ้ยอันนี้คือแบบของประเสริฐของฉันเลยเงี้ยพี่กินทุกสิ่งทุกอย่าง
ทำให้พี่รู้สึกว่าหงุดหงิด
โอ
หงุดห้งิดก็คือว่าไม่ใช่ว่าเขาไม่เชื่อนะแต่เชื่อไม่หมดทะเลาะกันบางทีไอ้คำว่าทะเลาะก็คือเหมือนกับว่าทำไมดื้อจังวะ
โอ้ เออ
มันเริ่มจากเบาๆเฮ้ยกินดิมันดีนะตอนหลังเราก็กินเถอะจนบางทีทำไมไม่กินวะ
อ่า อ๋อ
คือพูดมากจนรำคาญอ่ะ
ก็อยากให้สุขภาพดี
คือมีความรู้สึกว่าพูดมากเกินไปแล้วไม่อยากอยู่ด้วยแล้วอ่ะอยากจะแยกบ้านแล้วอ่ะ
อุ้ย
ใจเย็นใจเย็น
ขนาดนั้นเลยอ่ะ
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยว
คือแบบไม่ไหวอ่ะ
ใจเย็น
พี่ป้อมนี่ก็หนักหนาเหมือนกันเนาะ
พี่ป้อมก็มีน้ำตาลด้วยเบาหวานด้วยความดันด้วยไตกี
อ่า ค่ะแล้วบางครั้งบางคนนี่ปวดข้อปวดเข่าแล้วเก็บเป็นความลับ และทางพี่ป้อมอะคะพี่ป้อมเป็นไหมแบบปวดข้อปวดเข่าอะไรอย่างเงี้ย
นั่งเล่นเปียโนมา40 กว่าปีแล้วมันก็เป็นเยอะเยอะเยอะขึ้นเรื่อยๆพี่เนี่ยเป็นหมอนรองกระดูก
โอ้โหพี่ป้อม
หมอเนี่ยแบบชี้หัวว่าอะไรโดนแน่ ผมเอาคุณขึ้นเขียงแน่นี่ผมผ่ามา4 ปีอะ
โอ
เขียง้ไม่ได้กินครับหมอตอนนี้ผมเดินปกติเลยไม่ได้ผ่าด้วย
โอ้ โอ้ยดีจังเลยอ่ะ
แค่ออกกำลังนิดเดียว
โอ้ยโชคดีมากที่ตัดสินใจดูแลตัวเองตั้งแต่วันนั้น
ใช่ใช่เพลงทุกวันนี้ก็ยังไปร้องเพลงทั่วประเทศจังหวัดนู้นจังหวัดนี้เราก็จะเจอ
อ่า
FC เรา
โอ้แฟนคลับ
วัยเดียวกันคุยไปคุยมาแล้วก็จะเข้าปัญหาเดียวกันข้อกระดูกหมอนรองกระดูกคอเลสเตอรอลมือเท้าชา
อื ม โอ้โห
หน้ามืดเวียนหัวไตรกลีเซอไรด์เยอะไอ้นู่นนี่นั่นได้ข้อมูลเหล่านี้มาถึงได้มาปรึกษากับทีมวิจัยของเบญจออยล์
อ๋อ ค่ะ อืม
เบญจออยล์ซีเคอร์มินที่ทานอยู่เนี่ยปกติเนี่ยมันก็ดีอยู่แล้วนะ10 ตัวของซีเคอร์มินเนี่ย
ค่ะ
มันยังมีบางคนถาม ทำไมไม่มีไอ้นั่นอีกล่ะทำไมไม่มีไอ้นี่อีกล่ะเพิ่มใช่ไหม plus เข้าไป
อ่า อ่า
plus นี่คืออะไร plus
อืม
เพิ่มอะไรเข้าไปบ้าง
อืม
มี10ตัวเพิ่มอีก2ตัวใส่อะโวคาโดใส่
ค่ะ
grape seed เข้าไป
โอ้มันก็ดีเข้าไปอีกอะสิพี่
โอ้โห คือเพิ่มเทคโนโลยี nanobridge เป็นเทคโนโลยีที่ทำให้โมเลกุลมันเล็กลงคือกินเม็ดเดียวได้เท่ากับ 3-4 เม็ดครบจบในเม็ดเดียว
เพราะฉะนั้นวันนี้จากการต่อยอดจากการพัฒนาด้วยเทคโนโลยีต่างๆนะคะเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูกันนะคะผู้เชี่ยวชาญจะอธิบายให้เราเข้าใจอย่างกระจ่างเลยนะคะว่าประสิทธิภาพของ SECURMIN PLUS เป็นอย่างไรไปชมค่ะ
จากการเก็บข้อมูลของหน่วยงานภาครัฐและก็ภาคเอกชนจำนวนมากนะครับพบว่าโรคที่อุบัติใหม่นะครับก็จะเป็นโรคที่เกี่ยวกับเรื่องหลอดเลือดนะครับแล้วก็โรคที่เป็นซ้ำอยู่เดิมก็ได้แก่โรคความดันหัวใจเบาหวานจากการที่เราดำเนินการวิจัยมาอย่างยาวนานนะครับเราพบว่าเทคโนโลยีนาโนบริดเป็นเทคโนโลยีที่มีความเหมาะสมที่สุดให้เขาไปแก้ปัญหาที่ตรงจุด โดยใช้หลักการของเทคโนโลยีนาโนเป็นตัวนำทางเขาเข้าไปบริเวณที่มีปัญหาทำให้กลุ่มน้ำมันทั้ง4กลุ่มเนี่ยแสดงศักยภาพได้อย่างเต็มที่นะครับมีความสามารถในการดูดซึมได้อย่างรวดเร็วสำหรับตัวน้ำมันอะโวคาโดครับเป็นที่ทราบกันอยู่แล้วว่าเขาจะช่วยบำรุงเกี่ยวกับข้อเข่านะครับเขาสามารถดูแลเอ็นนะครับเส้นเลือดต่างๆเขาจะบำรุงให้พื้นที่ของเอ็นที่มีความอักเสบนะครับเส้นเลือดที่มีความผิดปกตินะครับปรับสมดุลให้กับเส้นเลือดและหลอดเลือดน้ำมันเมล็ดองุ่นเองนะครับเขามีองค์ประกอบของกรดไขมันอิสระที่ร่างกายไม่สามารถสร้างด้วยตัวเองได้และร่างกายจำเป็นจะต้องมีการที่เรานำสารสกัดจากน้ำมันเมล็ดองุ่นเป็นตัวนำทางให้กับสารสกัดที่มีอยู่เดิมทั้ง10ชนิดนะครับจึงมีผลทำให้เขาสามารถดูดซึมนะครับไปทีละช้าๆแล้วใช้ประโยชน์จากกลุ่มน้ำมันเหล่านี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบครับ
ใครๆก็อยากจะสุขภาพดีทั้งนั้นเลยนะคะยิ่งวัยรุ่นอย่างเราเนาะ
ใช่ค่ะ
<laughs> โรคต่างๆมันจะถามหาด้วยนะคะทั้งไขมันในเส้นเลือดปวดข้อปวดเข่าและเป็นผู้หญิงริ้วรอยแล้วก็ไม่อยากให้เกิดขึ้น
มีสิ่งที่หมอแนะนำว่าให้พี่ไปเติมไขมันดี
ค่ะแล้วพี่ภูก็เลยแนะนำ
ชักนำเข้าสู่วงการ
ก็นี่แหละก็จริงๆอย่างที่บอกคือพี่ทานซีเคอร์มินมา
ค่ะ อืม
ตอนนี้10 กว่าปีแล้ว11 ปีแล้วเขาก็เชื่อนะไม่ใช่ว่าเขาไม่เชื่อเพียงแต่ว่า
พี่ก็เห็นพี่ก็
ค่ะ
บางทีภัยยังมาไม่ถึงตัว
เห็น
ใช่ก็ยังแบบอาจจะประมาทไป
เหมือนไม่เห็น
ใช่
อ่ะ
โลงศพมีหลั่งน้ำตา
ใช่ ใช่มาถึงจุดที่แบบต้องแล้วอะไรเงี้ยเราก็เลยบอกโอเคงั้นฉันเชื่อเธอก็ได้เธอจะให้ฉันกินอะไร
นั่นแหละ
พี่บุ๋มขาผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างอะหลังจากทานไปซีเคอร์มินพลัส
ค่ะ ที่สุดของพี่ก็คือเรื่องข้อเข่า
ค่ะ
ข้อเข่าเราดีปุ๊บเนี่ยเราจะบุคลิกภาพดีเราจะไม่เดินจะงอสะงอสะแงะเราเดินเหินสะดวกเรานั่งเราลุกนั่งได้ดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม กระซอกกระแซะ ค่ะ พี่ภูล่ะคะ
ผมทานแล้วเนี่ยคอเลสเตอรอลเนี่ยมันลดหลังจากนั้นสุขภาพมันรู้สึกได้เลยว่าร่างกายมันฟิตมันกลับมาสดชื่นใครที่ไม่เชื่อผมบอกเลยคุณลองเลยชุดแรกถ้าไม่ดีเลิกกินไปเลย
อืม อืม อืม
แต่รับประกันเลยว่าถ้าคุณทานไปแล้วหมด1ชุดคุณจะต้องทานต่อแน่นอนเพราะมันทำให้เรารู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยมันดีจริงๆ
มันสดชื่นขึ้นนะคะแล้วมันทำให้คุณภาพชีวิตของเราดีขึ้นด้วย
ใช่ใช่ใช่ ใช่
คือพี่ไม่คิดว่ามันจะมีอะไรดีกว่านี้แล้วสำหรับพี่นะ สำหรับซีเคอร์มินที่พี่กินอยู่เพราะว่าทุกอย่างที่พี่บอกว่ามันล้นมันลดหมดเพิ่งไปตรวจเลือดเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยตรวจร่างกายตรวจเลือดเช็คคลื่นหัวใจเช็คอะไรเงี้ยมันก็อยู่คงที่อย่างนี้ตลอดไม่มีอะไรเกินน้ำตาลนี่เหลือ104ทุกอย่างไม่มีเกิน200หมดเลยคือกินเป็นเหมือนว่าตื่นมาต้อง1เม็ดก่อนนอน1เม็ดเหมือนอาหารเช้ากับอาหารเย็นไปละ
ปี58ก็ปวดหัวไม่มีสาเหตุเจาะไขสันหลังมาเจอว่าเป็นเส้นเลือดโป่งพองวิธีการรักษาคือมันก็ต้องผ่าตัดนะเนาะมันเหมือนไปอุดตันอะไรเงี้ยคือที่ลูกสาวฟังจากหมอแต่เขาไม่เล่าให้เราฟังเขากลัวเราจะกลัวอะไรเงี้ยค่ะเขาบอกว่าจริงๆไม่น่ารอดอ่ะ โชคดีที่แบบว่ามันแค่โป่งพองแล้วมันยังไม่ถึงกับแตกเรายังรักษาทันหลานเขาก็เป็นห่วงน้าเป็ดอะนะเขาก็ส่งเบญจออยล์ซึ่งเป็นสูตรใหม่ก็คือ SECURMIN PLUS ตัวนี้ค่ะน้าเป็ดก็ทานประจำเลยร่างกายเราใช้เยอะเนาะเป็นแม่ค้าขาที่ปวดอะไรอย่างเงี้ยก็ดีน้าเป็ดก็ทานเป็นประจำเลยค่ะรู้สึกว่าตอนนี้ happy มากค่ะไปทะเล enjoy มากค่ะแบบมีความสุขมากกับการใช้ชีวิตในวัย58ของน้าเป็ด
ยังได้รับรางวัลเหรียญทองการประกวดนวัตกรรมจากเซี่ยงไฮ้ปี
โอ้โห
2024 คือล่าสุดนี้เลยสดๆร้อนๆตัวนี้ครับซีเคอร์มินพลัสใครที่เป็นแฟนๆและก็ทานประจำอยู่แล้วกับซีเคอร์มินนะครับหรือใครที่ยังไม่เคยเริ่มต้นที่ซีเคอร์มินพลัสนี้ได้เลยครับตัวนี้ทำถึง
ค่ะ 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 อืม <laughs> ก็เพื่อสุขภาพที่ดีของทุกๆคนนะคะคืออยากให้ทุกๆคนได้ลองกันจริงๆเลยนะคะคือคนเราถ้าสุขภาพดีแล้วเนี่ยอะไรมันก็ดีตามไปจริงๆนะคะกินอิ่มนอนหลับนะคะแล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องของสุขภาพมากวนใจวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ๆทั้ง3คนมากเลยนะคะขอบพระคุณค่ะ
สุขภาพดี ขอบคุณครับ
หมดเวลาแล้วนะคะพวกเราถือโอกาสนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ